อร่อย สวัสดีค่ะ มื้อนี้อยากกินตำส้มค่ะ มื้อนี้ได้ส้มตำค่ะ ตำบักหุ่งค่ะ แล้วก็ผัก ผักก็จะมี อันนี้ต้นหอม อันนี้ผักกระถินค่ะ ผักกระถินบ้านเฮาเด้อค่ะ แล้วก็ผักบุ้ง ผักบุ้งสด ผักบุ้งลวก แล้วก็ต้มหน่อไม้ค่ะ ผักพวกนี้คือเก็บเองค่ะ แล้วก็สิได้มีเครื่องก็จะมีอันกุนเชียง อันนี้กุนเชียง แล้วก็หมูยอ แล้วก็ลูกชิ้นค่ะ อร่อย มานะค่ะ กินส้มตำ กินส้มตำยำอัน เส้นข้าวปุ้น เส้นข้าวปุ้น จวดจวด จวดจวดยามบ่าย ผักบุ้งลวกอะ เก็บหลังบ้าน ผักบัว ขนมจีนเส้นเหนียวหนึบหนับค่ะ ผักบุ้งลวก เอาเลย อันนี้ผักกระถินบ้านเฮา พันเลยค่ะ สี่มือห้ามือ สี่นิ้วห้านิ้วก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะ กินแบบนี้ละมันแซ่บ กินแบบนี้กินแล้วมันถึงใจค่ะ แซ่บ พันพัน คุยลงไป แกมผัก หลายอย่างหลายแนว หน่อไม้ต้ม แบบนี้ละค่ะ สุดยอดละ กินมันห้านิ้วเลยเด้อค่ะ อย่าว่ากันเด้อ มันแซ่บ พัน คำใหญ่ๆ ใส่ลงไป เข้ากันค่ะ เอามาต้ม ช่วงนี้ผักบุ้งหลายกับหน่อไม้ หลังบ้านค่ะ สระหลังบ้านเนี่ย ผักบุ้งอ่อนหลายหลาย กำลังเกิดแล้ว เอามาผัดมาต้มกิน มีวิตามิน ช่วงนี้ก็เลยกินผักบุ้ง ไม่ได้ซื้อ มื้อนี้ตำใส่ข้าวโพดนำ ร่มเย็นดีค่ะ บ้านอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา ร่มเย็นเย็น ตำบักหุ่งเข้ากัน นี่ นี่ แบบ ต้นอ่ะ ผักบุ้งเอามาลวกอร่อยค่ะ ก็ตำบักหุ่งเข้ากันอยู่ เนาะ ต้นน้ำกันเลยค่ะ มื้อนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ